ฮัลโหลค่ะคุณแม่ ให้เปรมเข้าไปที่บ้านตอนนี้เลยเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ตามสบายค่ะ
อ่าวันนี้วันดีนะคะ
เนี่ยท่าทางจะมาแล้วเปรมเข้ามาสิลูก
เออ เปรม
นี่คุณพ่อคุณแม่ตะกฤษจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เปรมลูกสาวดิฉันเองค่ะ
ในเมื่อลูกสาวผมมาแล้วเราก็คุยกันเลยดีไหมครับ
ดีครับ
อ่าผมไปขอเลือกหลวงพ่อมาแล้วนะครับเรื่องที่เร็วที่สุดเนี่ยน่าจะเดือนหน้า
ขอเลิกอะไรกันเหรอคะคุณพ่อ
ก็เลิกมั่นกับตะกฤษไงจ๊ะ
มัน มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะคุณพ่อ เปรมกับพี่กฤษเพิ่งจะคุยกันเองนะคะ
เร็วอะไรกันเล่าลูกกับตากิจก็รู้จักกันมาตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เพราะว่าไม่ต้องมาเสียเวลาทำความรู้จักกันอีกแล้วล่ะแต่งงานกันไปก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปจริงไหมครับ
ดีครับ
ใช่
<laughs>
หนูเปไม่ต้องกังวลใจไปนะจ๊ะตากิจอะเล่าเรื่องหนูให้พ่อกับแม่ฟังแล้ว พ่อกับแม่รู้เรื่องหนูหมดแล้วจ้ะและอีกอย่างนะแม่เจอหนูปุ๊บก็รู้สึกถูกชะตาทันทีจริงไหมคุณ
จริงครับ
อ่ะ
เปรมขอตัวรับสายสักครู่นะคะ ว่าไงโบ
เปรม แกทำใจดีๆนะ แพทรถคว่ำ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล แล้วกำลังระดมทีมแพทย์ช่วย
เปรมวางสายก่อนไหมลูก จะได้คุยเรื่องงานมั่นกันต่อ เปรม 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 เปรมจะไปไหนอะ
เปรมจะไม่มั่น จะไม่มีงานอะไรทั้งนั้น
เปรมแกจะไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เปรมคงมั่นตามที่คุณพ่อขอไม่ได้ เพราะคนรักของเปรมกำลังรอเปรมอยู่ เปรมขอโทษนะคะ แต่เปรมมีคนรักอยู่แล้ว และคนรักของเปรมก็เป็นผู้หญิงค่ะ
เปรม เปรม
ป้า มา
เปรม
เฟรมขอโทษนะคะมา ถ้าเฟรมอยู่กับน้อง ดูแลน้องให้ดีกว่านี้ น้องก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้
ไม่นี่ไม่ต้องโทษตัวเองเลยลูกไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้หรอกนะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เฟรมขอโทษ
ลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
บอก แพทเป็นอะไรบ้างไหม
ทีมแพทย์กำลังช่วยเหลือ พี่สิตาก็อยู่ข้างใน เปรมแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เปรมต้องรู้แพทเป็นโรคหัวใจ แพทน่าจะหมดสติจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยรถชน
หน้าอกของแพทกระแทกพวงมาลัยแรงมาก ตอนนี้มีอาการเลือดออกในเยื่อหุ้มหัวใจ
คนไข้ชีพจรตกค่ะ
ขออะดรีนาลีนค่ะ
อะดรีนาลีนอินตอนนี้ค่ะ
ให้ฉันบอก
เปรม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 เนี่ยเปรม
ให้ฉันเข้าไปทำ
เปรม
ฉันต้องช่วยแพท
เปรม เปรม
ปล่อยฉัน แพท ให้ฉันไปช่วยแพทให้ฉันไปช่วยแพทให้ฉันเข้าไปแพทแพทแพทฉันต้องช่วย
คนไข้หัวใจหยุดเต้นค่ะ
เปรมเปรมเปรม เปรม
ปั๊มหัวใจค่ะ
เปรม
เปรม เปรมฟื้นแล้วเหรอลูก นี่ลูกสลบไปพ่อกับแม่ก็เลยพามาอยู่บ้านช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่ก่อนนะลูกนะ
เฮ้ยเปรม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 เดี๋ยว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 เปรมเปรมเปรมจะไปไหนจะไปไหนลูก
เปรมจะไปหาแพทแพทเขารอเปรมอยู่คุณพ่อคุณแม่หลีกไปค่ะ
เปรมไม่ได้นะไม่ได้พ่อไม่ให้ไปนะลูก
ไม่ค่ะ เปรมจะไปแล้วครั้งนี้คุณพ่อก็ห้ามเปรมไม่ได้ด้วย
เปรมเดี๋ยวเปรม ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่อยู่แล้วนะ เปรมฟังพ่อนะ เขาตายไปแล้ว ได้ยินไหมลูก เขาตายไปแล้วนะ
ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่จริงไม่
ทำใจเถอะนะลูกนะ
ไม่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  ไม่เชื่อเปรมจะไม่ไปค่ะ แม่
เปรมทำใจทำใจเลยนะลูกนะทำใจนะลูกนะ
เปรม
เปรม เปรม เปรม แพทเขาไม่อยู่แล้วนะลูกเขาไปจากเราแล้วเขาตายไปแล้วนะลูกทำใจนะลูกนะ
ฉันเป็นห่วงลูกจังเลยอ่ะ ลูกจะไหวไหมอ่ะ
เดี๋ยวพอเวลาผ่านไป ยายเปรมก็จะดีขึ้นเอง คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ
เปรม เปรมเปรมหาอะไรลูก เปรมหาอะไร เปรมหาอะไร
เปรมหามือถือค่ะ คุณแม่เห็นมือถือเปรมไหม คุณแม่เอามือถือเปรมไปใช่ไหมคะ เอาคืนมาให้เปรมนะคะ
เปรมจะเอาไปทำไม เอาไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ
เปรมอยากโทรหาโบ เปรมอยากรู้ว่าแพทเขาพูดอะไรถึงเปรมบ้าง อยากรู้ว่าตอนนั้นเขาเป็นยังไง
เปรมจะรู้ไปทำไมลูก รู้ไปก็ไม่ได้ช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมา เปรมต้องอยู่กับความจริง เปรมต้องอยู่กับมันให้ได้ แม่ไม่ได้ให้เปรมทำเพื่อพ่อหรือแม่นะ แม่อยากให้เปรมทำเพื่อตัวเปรมเอง นะเปรมนะ เชื่อแม่นะลูก เปรม ทานข้าวหน่อยสิลูกเดี๋ยวไม่สบายนะ
หรือว่าถ้าลูกอยากกินอะไรบอกพ่อกับแม่ได้นะเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้นะลูกนะ
ขอเปรมไปหาแพทได้ไหมคะ แพทเขาตายไปแล้ว แต่เปรมก็ยังอยากไปลาเขา คุณพ่อคุณแม่ปล่อยเปรมไปได้ไหมคะ นะคะคุณพ่อ นะคะคุณแม่
ให้เปรมดีขึ้นกว่านี้ก่อน พ่อถึงจะยอมให้ลูกไป
จนถึงตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เลิกห้ามเปรมอยู่อีกเหรอคะ เปรมถามอะไรหน่อยได้ไหม ที่ผ่านมา เปรมเป็นลูกที่แย่มากเลยเหรอคะ คุณพ่อคุณแม่ถึงได้ลงโทษเปรมอยู่อย่างนี้
ไม่ลูกไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะ
แล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงไม่ให้เปรมไปลาแพทอะ ยังไงแพทก็ไม่อยู่แล้ว ยังไงเราก็รักกันไม่ได้แล้ว ขอแค่เปรม ได้ไปหาแพทเป็นครั้งสุดท้ายไม่ได้หรอคะ นะคะ เปรมขอร้องอะ หัวใจของเปรมมัน มันเจ็บจนจะไม่ไหวแล้ว
ดิฉันให้ลูกกินยาแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกคงจะหลับ คุณคะ
คุณไปพักเถอะ
ที่ผ่านมา เปรมเป็นลูกที่แย่มากเลยเหรอคะ
ลูกไม่กินข้าวเลยอะคุณ
เปรม เปรมกินข้าวหน่อยเถอะนะลูกนะ
แม่เป็นอะไร แม่ฝันร้ายเหรอลูก ฮะ ฝันร้ายเหรอลูก
แม่เรามาหาเปรมค่ะคุณแม่
มันก็แค่ฝันร้ายนะลูกนะไม่เป็นไรหรอกนะแม่อยู่นี่แล้วเปรมนะ
เปรมรักแพทค่ะคุณแม่ รักมากๆคุณแม่ช่วยบอกคุณพ่อหน่อยได้ไหมคะ ว่าเปรมก็รักคุณพ่อมากๆเหมือนกัน คุณแม่คนที่เปรมรักที่สุด ถึงได้ใจร้ายกับเปรมขนาดนี้
แล้วนี่เรามาคนเดียวเหรอคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาด้วยเหรอ
ผมต้องขอโทษคุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ แต่จะไม่มีงานหมั้นระหว่างผมกับน้องเปรมเกิดขึ้นครับ
ลุงเข้าใจนะว่ากฤษหนักใจ แต่ว่า รอให้เปรมเขา กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะ
คุณลุงครับ เราก็รู้กันอยู่ว่าหัวใจของน้องเปรมอยู่ที่ใคร ผมว่า คุณลุงเลิกบังคับน้องเถอะนะครับ ปล่อยให้น้องได้มีอิสระทำตามหัวใจตัวเองจะดีกว่า ผมมาเพราะเรื่องนี้แหละครับ ผมลาแล้วนะครับคุณลุงคุณป้า สวัสดีครับ
พี่เปรม
เปรม
เปรม เจ็บตรงไหนเปล่า
คุณแม่ แม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว
เปรมไม่เอานะลูก ไม่พูดแบบนี้ ไม่เอานะลูก
แม่ แม่ไม่คิดถึงแพท ไม่มีวันไหนเลยที่แม่ไม่คิดถึงเขา
คุณปลัดคะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะคะ คุณได้ยินลูกพูดแล้วใช่ไหม ว่าลูกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะ ที่ผ่านมา ฉันอดทนทำตามคุณมาตลอด แต่ตอนนี้ ฉันจะไม่ยอมคุณแล้วนะคะ ลูกเรากำลังจะตายอะ ฉันจะปกป้องลูก ฉันจะไม่ทำตามที่คุณขอ
แต่ทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อยายเปรมนะ
ทำเพื่อยายเปรม หรือว่าทำเพื่อตัวเรากันแน่คะ เลิกอ้างสักทีเถอะค่ะ ยายเปรมต่างหาก ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเรามาตลอด คุณบังคับให้ลูกทำอะไร ลูกก็ทำให้เพื่อให้คุณมีความสุข และถ้าเรายังไม่หยุดทำแบบนี้ เราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคนพยายามฆ่ายายเปรมให้ตายทั้งเป็น ฉันไม่เอาด้วยแล้วนะคะ ฉันรักลูกสาวฉัน คุณล่ะ รักลูกได้เท่าที่ลูกรักคุณไหม
ชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆแต่ตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่มีใครรู้ได้เลยอะ
เดี๋ยวพอเผาไป ก็คงจะเหลือแต่ความทรงจำ
อืม เราเลยต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
แล้ววันนี้เราทำดีที่สุดแล้วเหรอคะเรื่องเปรม เราทำถูกแล้วใช่ไหมอะ
ก็พ่อแม่เปรมขอไว้ไม่ให้เราติดต่อ ทำไงได้ล่ะ
เอางี้ เราบุกไปหาเปรมดีไหม เขาห้ามไม่ให้เราติดต่อเปรม แต่เขาไม่ได้ห้ามไม่ให้เราไปหาเปรมนี่
ก็จริงทำไมเรื่องแค่นี้ฉันคิดไม่ได้อะ ไปเหอะแทน
เออไป ฉันก็อดทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันลุย ก็ตกใจอะไรแม่แกโทรมาหรือไง
ไม่ใช่แม่ฉันแต่เป็นแม่เปรมเขารู้ได้ไงว่าจะลุยไปหาเปรมอะ
รีบรับก่อนเถอะ เผื่อเขามีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะคุณแม่
โบ โบช่วยแม่หน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะ พวกโบพร้อมช่วยมานานแล้วค่ะ